ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวบินที่จะไปเมืองศรีวิไล กำลังจะออกเดินทางในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขอความกรุณาท่านไปยังประตูทางออกหมายเลขความจนและขัดสน เข้าสู่ประตูความสุขความร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุข สัมภาระท่านควรมีแต่สิ่งที่ดีๆที่ติดตัวไปเท่านั้น ทางเราไม่อนุญาตให้นำความจน ความเศร้าหมอง ความผิดหวัง ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ โรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงติดตามตัวไปนะคะ กรุณาทิ้งลงถังขยะณประตูทางออกก่อนขึ้นเครื่องด้วยค่ะ เที่ยวบินที่จะไปแดนศรีวิไลนี้จะใช้เวลาบินวนในเมืองศรีวิไลชั่วโคชั่วลูกชั่วหลานของท่าน กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ จุดหมายปลายทาง คือความร่ำรวยมั่นคง สมบูรณ์พูนสุขทั้งเงินตราอาหารสุขภาพที่แข็งแรงจิตใจที่เบิกบาน เครื่องดื่มที่ท่านจะได้รับผสมไปด้วยมิตรไมตรีอาหารที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงของว่างที่ทำให้เบิกบานใจที่รวบรวมรอยยิ้มเข้าด้วยกัน สลัดรวมแห่งความสำเร็จที่กินแล้วจะมีแต่โชคลาภ สู่โลกแห่งความก้าวหน้าค่ะ ขอให้ผู้โดยสารนำพาครอบครัวสู่เที่ยวบินแห่งความสุขมีความรื่นรมมีความสะดวกสบาย ตลอดเส้นทางการบินที่แดนศรีวิไลนี้นะคะ